โอ้ยเห็ดผึ้งพอเลยนี่
นี่
ปักเทเด้อันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเฮานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ วันนี้สาวภูไทพามาไกลในจังหน่อย
แม่น
<laughs> มาทางสกลค่ะ
มาจอบเบิ่ง
เขาจะว่าเห็ดออกก็เลยมา ตอนนี้คือย่างมาไกลหลายเติบละหาวกะเห็ดหาวกะเห็นเห็ดสองดอกแรก
สำรวจทางใหม่
ทางเธอหมานย่างมาไกลเติบพี่น้องย่างมา
นี่ผลงานเราผ่านมา
ประมาณ3 กิโลย่างอีหลีเลยเนี่ยความจริงคือ3 กิโลย่าง
ไกลคัก ส่วนมากเพิ่นสิขี่มอไซค์เข้ามาเนาะ อันนี้ย่างแล้วเข้ามาลองเบิ่ง
แม่น อันเฮาพันย่างมา <laughs> มันก็เลยคือไก่
เอ้า มาเบิ่งว่าเฮ็ดเพิ่นเขานี่
นี่ อันนี้สาวผู้ใดห้องเห็ดผึ้งฝ้าย เห็ดผึ้งฝ้ายเห็ดผึ้งขาว แกงแซ่บค่ะพี่น้องอันนี้ ขาวมันขาวขนาดเลย นี่โอ้หาวก็ได้เพิ่มขึ้นมา ย่างตั้งไก่ละ ป่ะ
นี่เฮ็ดเพิ่นเลย
เห็ดที่เรา
เอ้า เฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดอันนี้เนาะ
ทางพุ่นก็ได้ไป
บ่
เราต้องขูดอันนี้เอาให้มันหมดนี่เห็นบ่เราต้องลูบออกมือจังลูบ เดี๋ยวมือจังล้างเอา
เป็นเห็ดแปลกๆ บ้านเรามันเป็นบ่หลายเนาะ
แม่นบ้านเฮามันไม่ได้พอแกงเฮาก็เลยไม่ค่อยเก็บมากินกัน ทางพี่ผัด เป็นโพงแต่ข้าเจ้าก็ไม่ได้เก็บเอาเด้ หรือมันไม่ค่อยเห็นบ่
ใช่แล้ว
สีมันอันนี้บ่
สีมันขี้เถ้า เราไปลุ้นกันต่อนะ
โอ้ยเห็ดผึ้งพอเลยนี่ เห็ดผึ้งพอเลยนี่
ใช่แล้ว
โอ้ยเห็ดผึ้งเอียงก่อนที่ค่อยเก็บหาก่อนนั่นนะ
มาเพิ่งเทียนบ่
เห็ดผึ้งเทียนนะแม่ พูดเอาพูดพูด
โอ้โห เอ้า ดอกนั่นดีวะ ดอกนั่นแม่นบ่
แม่นสิแทนจะหัวผิด
โอ้โหหลายดอกอยู่ เฮายังบ่ทันได้เห็นเลย
เอาบ่
เฮาเห็นแต่ดอกนี่ นี่เห็นแต่ดอกนี่
โอ้ยอันนี้บะเท่าแล้วนี่เห็นบ่นี่
เออ นี่ดอกนี่
โอ้ยกว่าละเห็น ย่างมา
เห็ดโล
หลายกิโลแล้ว
เห็ดโล
จนท้อใจแล้ว ดอกน้อยๆก็เอาหด มันได้มาแล้ว นี่นะ
เอ้า
นี่นะ
เดี๋ยว
นี่นะ โอ้ตะปูอยู่ โอ้โห
โอ้เป็นเห็ดแปลกๆพี่น้องเอ้ย เห็ดแปลกๆบ่เคยเห็นเด้นี่เคยเห็นแต่มื้อนั้นล่ะ
ได้สองดอกก็มันนั้นเนาะ
มื้อมาไต่อะนะ อ๋อดอกนี้งามกว่าเนาะ
โอ้ดอกนี้ใหญ่
เราก็เห็นสองดอกนั่นแล้วบางอย่างโอ้ ว่าเห็ดก็เลยผมจะเข้ามาเบิ่ง
โอ้ยงามกระโดด เบิ่ง กระยางเฮามีสีสันขึ้นมาทันทีเลย เริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว
เออ เป็น
โอ้มันเท่าทางคุณมันเท่า
โอ้ มันเฒ่าก็มี อยู่ข้างทางนั้น ในแปลกๆพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
รู้สึกว่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ
ไม่เคยเห็นเนาะ
<laughs> มันเห็นอยู่
ของตะกามื้อนี้
เอามาตะกร้าเดียวมื้อนี้นะ คิดว่าบ่รู้จักหม้อง
มีคุณแจ็คมองก็เลย มาทดสอบเบิ่งซะก่อน
ไป เห็ดอะไร
เฮ็ดละโงกสองดอก
อยู่ไส
นี่ไง
ป๊าด
นี่เด
นี่คือสิ่งที่เราตาม้หา วันนี้
ว่ะ
อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สิ่งที่เราตามหาวันนี้
อยู่บ้านก็ออกไปอยู่ดงเนาะ
อยู่ดงสาวภูไทขึ้นไม่ได้มันไกลเฮาไม่รู้จักป่ามันสูง
มันสูง บ่มี เราเห็นว่าอยู่ดอกหนึ่ง
เห็นเฮ็ดพอดีค่ะ
เห็ดผึ้งอันนี้ล่ะ
ให้เพิ่งอันนี้นะบอกมันต้องมีหมู่มันอีได้หันนะ
จักแล้วไปเบิ่งก่อน
ไป บางอย่าง
เห็ดแพแว่อยู่ดอก
บางอย่างนี่คือ
หนึ่ง
หมู่ใหญ่เติบเนาะ
เหลืองดีขนาดเนาะ
ต้องจัดการมาได้รอบนี้เก่งได้นี่
โอ้ได้แล้วพุ่นน่ะได้หลายดอกก็ดอกนี่ก็ได้แกงแล้วนี่ก็ได้ แกงแซ่บๆใส่ผักหลายๆ
ใส่ผ้าเลย
เอาไปย่างต่อ
เปิดบ่
ของมันอึดเนาะ โยนลงเลย ไม่เพิ่งนิดหน่อย แม่นบ่
แม่น
โอ้แม่นอยู่
บานละ
เป็นไข่เดียวเนาะ
มันไม่ค่อยเป็นหมู่คือทางบ้านเฮาเนาะ หมู่นี่ไง
อู้จะไข่
สองข้าง
งามแท้
ก็เห็นเขาเขี่ยเอาอยู่หันก็ดี
ป๊าด
เห็ดละโงกขาวแท้ได้นี่
สิแท้ละใหญ่ก็แล้ว
นี่แตะออกมาแล้วนี่
ขาวแล้วเนาะ เอ้า สาวผู้ใดก็เห็นดีแต่ว่ามื้อนี้ เราบ่ได้อยากเห็นนั่น อะไรวะ เห็ดเผิ่งอันเหลือง หมู่หนึ่งเลยยา
เพิ่งขาว โอ้ ติดขนาด นี่ ต้องขามันหน่อย
ขาวเนาะ
แม่น
เป็น ดอกเดียววะ โอ้สอบหาได้แต่ละดอกเนาะ ฮู้จักหม่องนี่คักขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs>
ลำบากในจังหน่อยจังหน่อยจังหน่อย
เป็นอย่างที่แบบว่าลุ้นระทึกว่ะ แล้วก็ตื่นเต้นขนาด เฮ็ดไปเลยนี่เบิ่งดู ฮะ ฮะ
เห็ดผึ้ง
เพิ่งไปเลยเด้อบัดนี้ ดำเลย
โอ้ยมีกาเอาแล้วอันนี้ เอาอยู่บ่
อาจจะกินได้อยู่บ่ก็บ่จักแต่
เห็ดผึ้งกินได้ทุกชนิดเนาะ
แม่น
ไม่เอาละ
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้มันเป็นอะไร
มันตุ่นมันคิ้ว
คิ้วบ่ โอ้ดมเบิ่งพอคิ้วบ่หอมเนาะ เอา
ไปทางเลือกอันน่ะ
เขาลงไปทางพู้น นี่เกาลัด เกาลัดอิสานของแท้
ปักมือจะปับปับอันนี้
แม่นน้ำแท้นี่
นี่ โอ้ยมีโผงบ้างวะ เบิ่งโผงมันเบิ่งโผงโอ้โห
พวกนะ
ขนาดน่ะ
โอ้พี่ นี่
ปักเธอเด้อันนี้
น้ำได้
เออ ไม่ได้กินดอก
นี่ มันแตกเลยนี่พี่น้อง เอามืออันนั้นเอาลงพื้นนะเออ เพราะฉะนั้น
จริงๆเขาต้องมีเล็กขีบด้วย
นี่
อันนี้เปลือกมันจะบางกว่ากอหิน
แม่นมันสิบางกว่ามันหย่ำได้เลยมันหย่ำแล้วก็มันแตกเลยเนาะเอาส้นนั่น
แม่น
เอามีดนั่นแทง
เขาต้องจริงๆเขาควรจะมีเล็กขีบ มานำ
มองนี่มันน้อยๆเนาะ
อันที่จะคล้ายๆกันก็จะเป็นกอหินกอหินเนี่ยจะเป็นอีแบบนึงตอนผู้ไทยไปเก็บตะปูอันนั้นมา เนาะ
พอหินมันสิฝาดมันบ่หวานวะ
มันไม่หวานอันนี้มันหวานตั้งแต่ในดิบ
อันนี้มันสิหวานกว่า กินตัวนี้มันก็จะเป็นมันๆหวานๆเลยพี่น้อง มันน้อยแต่มัน
แซ่บ
หนักแซ่บ บางกกอะ หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ผัดมันเบิดแล้ว
เขาเก็บมาหมดเลย
กระรอกกระแตกินหมดแล้ว บางหม่องก็ได้ สนอยู่เหรอ
โอ้หน่วยใหญ่นี่
เห็นบ่
ใหญ่กว่าหน่วยก่อนนั้นอยู่นี่
นี่ ไอ้หน่อยไปแซ่บแต่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา
กินแกะกินดิบลำทางบางอย่างนี่
เก็บ มันสิยืงอยู่
ยังโต๊ดใส่รถนี่แหละ
เก็บมากอ พากันเก็บมากอในวันนี้ <laughs> เอาได้เฮ็ดบุหลาก็เก็บมากอเนี่ยพี่น้อง เป็นน้ำครับ
มันไม่ได้อันขีดมาพูดไทยต้องเอาอัน
นี่ได้อยู่นี่แกะได้อยู่บางอันกันนี่
ไม้ ยังอยู่ในนี้อยู่ต้องเอามือเอา ขีมหนีบเนาะนี่มันจะแตกแบบนี้
นั่นได้อยู่เดี๋ยวเอาก็ได้เอาแกะเอา
สีแบกเมื่อเฮือน เมื่อเอามือเฮออันพี่น้องเบิ่งว่าหมากมันเป็นแบบนี้ เขาไม่ทันได้เคยเห็น เฮาก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก
โอ้ ข้อหักบ่
จ้ะ
มันเอียงขึ้นนี่
มันเอียงจ้ะ โอ้โห แล้วโงกเบิ่งมันป่อง <laughs> ย่างมา ไปกลับ 6-7 กิโล เอาใส่กระบอกกอนี่แหละ
คอประมาณอยู่
มาน้อย มาน้อย
หมากน้อยกกมันหมากใหญ่พันแม่งกินเบิด
ต้องบอกว่าตัวก็ลอก
กระลอกกินหมดแล้ว มันหล่นก่อน ขากลับย่างกลับก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่
เห็ดผึ้ง
มันออกมาจับอย่างข้างนอกวะ
มันคือตัวอะไรเหรอ
อันนี้แมงน้อย
ฮะ
มันออกมาจากข้างนอก
มันไม่ได้มองอยู่มันหลายทางไหนนะ
แม่นบ่
เพราะมันจับน้ำลำมันเห็นบ่ลำมันขาวหมด
เออ พี่น้องไอ้แมงน้อย มอใหญ่เด้ เราเอามือแล้ว เห็นคุ้ยปลาเพราะ เห็นคุ้ยปลา
ควายป่าเนี่ยมันไล่นะ
มันไหลนะเหรอ ตรงเลงตรงเลงอยู่คุ้ยปลาอย่างไหนได้ตรงเลงตรงเลง
บอก
คุ้ยปลามันต้องมีมากระลง <laughs> ควายอยู่ป่าเฉยๆ
ควายอยู่ป่าเฉยๆ โอ้มันแนมเบิ่งมันแนมเนี่ยนะ
<laughs> โอ้ควายดอนตัวนั้น
เออ
ต้องควายดำตัวแดดยังบด <laughs>
ได้ควายดำตั้งแต่หลายตัวนะ มันมีบทมัน
เอ้ามาเบิ่งผลงานเฮาดู ผลงานเฮามื้อนี้
ได้เผอ
นี่ได้บักกอพี่น้อง
ได้เห็ดละโงก
เห็ดละโงกเห็ดผึ้งเห็ดหยัง
ได้เห็ดผึ้งอยู่ข้างใต้พุ่น
ได้บ่หลายมื้อบ่ได้ก็มีเด้อสิบอกให้ พี่น้องเอ้ยเมื่อยย่างไกลสำรวจป่าพร้อม ว่ามันมีหยัง
อันนี้คือย่างไก่อีหลีเพราะว่าจะทางจะลดลงมา ฮอดป่าหาเห็ดก็ย่างประมาณจักเป็นกิโล
โอ้หลายโล
กิโล2 กิโล
แม่นบ่เคยย่างไกลคือเทื่อ
ไปย่างไปหาเห็ดอีกก็ไปกลับกับประมาณ2 กิโลไปกลับ4-5 กิโลแล้วค่ะพี่น้องย่างได้นี่
เก่งขนาด แต่ละคนก็ได้ เห็นหลายคนอยู่ย่างมาพี่เนาะ เนาะไทบ้านเพิ่นก็สิขี่มอไซค์มา
พระเจ้า แห่งย่างอ้อมข้างล่างผลมา
เออเก่งขนาด ไป
เดินทางกลับกัน
เดินทางกลับครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องโอ้ <laughs> มัน
อัน แรงทันกระทันเด้อ
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอก
เฮ้ยมันนิ่งไหม
เอ้ามันก็นิ่งคือนี่แหละ เออ หาเห็ด
หมาก็ตีได้
มาหาเห็ด
มาหาเห็ด
เออ
จะตกใจ
เห็นบ่เห็ดน่ะแถวนี้
บอกไม่บอก
<laughs>
เอาไว้
เอาจั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ เมือก่อนย่างเมือก่อนบัดนี้ เออ เป็นไดสบายดีบ่
ว่าสบายดีเลยที่มาเจ้าเลย
<laughs> อ้าวไปครับ